หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
สวัสดีครับ คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรุนพันธ์วัฒนวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับ วันนี้ SET Index นะครับ ก็ถือว่ายังประคองตัวได้ดีนะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าจะปิดลบก็ปิดลบไปไม่เยอะนะฮะ วันนี้ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด จุดนะครับ ก็เป็นภาพของการติดลบประมาณสัก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่าถ้าไปดูเพื่อนๆบ้านบ้านเรานะครับ เอเชียเนี่ยติดลบไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาเซียนเนี่ยติดลบไปถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าแทบจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะงั้นการติดลบแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าถือว่าใช้ได้นะครับโดยอาการของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ เอเชีย อาเซียน แล้วก็บ้านเรานะครับ ก็ยังเป็นอาการคล้ายๆกัน คือเรียกว่าตัวเกรงเลยนะครับ ว่าคืนนี้เนี่ยคุณโจไบเดนเนี่ยจะออกมาให้ความชัดเจนอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะถัดไปนะครับ ซึ่งตามข่าวก็มีการหินๆกันว่าจะมีการอัดเม็ดเงินเข้าไปนะครับ เรื่องของการก่อสร้างนะครับ พัฒนานะครับ เรื่องของ infrastructure ต่างๆเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วพอโครงการนี้มันอัดออกมา สิ่งที่ต้องตามกลับมาก็คือเรื่องของวิธีในการหาเงินเอาไป support ในโครงการเหล่านี้นะครับ ซึ่งคุณโจไบเดนก็เคยให้ปรารภไว้ว่าจะใช้ในกระบวนการของวิธีการขึ้นภาษีนะครับ โดยเฉพาะเหล่าบริษัทต่างๆนะครับ จาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนก็กังวลว่าถ้ามันมาแบบนี้นะ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเฟ้อมันก็จะเร่งตัวขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนก็จะลดลงจากภาษีที่ปรับตัวขึ้นนะครับ มันตลาดเนี่ยอยู่ในโหมดของการเฝ้ารอดูแอบลุ้นลึกๆว่าคุณโจไบเดนเนี่ยจะไม่ได้ทำอะไรที่มันเหี้ยมหาญจนเกินไปนะครับ ตลาดก็อยู่ในโหมดของการเฝ้ารอนะครับ ซึ่งประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะผมก็ไปค้นข้อมูลมาเขาบอกว่าตอนสมัยคุณทรัมป์เนี่ยนะครับเข้ามาเป็นประธานาธิบดีในสมัยแรกนะตอนนั้นระดับหนี้ของสหรัฐอเมริกานะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแล้วพอช่วงปลายของคุณทรัมป์นะครับตัวของหนี้เนี่ยก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับต่อ จี ดี พี นะครับพอนี้พอคุณโจไบเดนมาปั๊บนะทำงานเพียงแค่สามเดือนนะครับเซ็นอนุมัติตัวของวงเงินช่วยเหลือนะครับผู้ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เซ็นไป หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนะครับช็อตนั้นก็ทำให้ตัวของหนี้นะครับต่อ จี ดี พี เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก จี ดี พี แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้ารอบนี้เนี่ยนะครับ สามถึงสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐถ้ายังคงกู้อีกเนี่ยนะครับมันคงจะระเบิดเถิดเทิงกันไปไกลนะครับมันเลยเป็นเหตุผลว่า รอบนี้น้ำหนักนะมันเลยไปอยู่ในเรื่องของว่าการจะขึ้นภาษีเป็นน้ำหนักเป็นสำคัญนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีแหละนะครับการที่หุ้นไทยเนี่ยนะครับช่วงนี้ก่อนก่อนหน้าเนี่ยเราก็ปรับตัวขึ้นมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับในขณะที่โครงสร้างของหุ้นที่อยู่ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหุ้นในลักษณะที่เรียกว่า old economy นะครับคือธุรกิจเก่าๆนะครับแล้วก็มีหุ้นที่เป็นลักษณะของเรื่องของการเปิดเมืองนะครับแถมนักทุนต่างชาติก็มี position ถือหุ้นในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับสี่ปีที่ผ่านมาขายติดต่อกันเป็นโอลิมปิกเลยนะครับ เก้าแสนล้านบาทนะครับปีนี้ก็ยังเป็นภาพขายอยู่ประมาณสัก สามหมื่น กว่าล้านบาทแถมบ้านเราก็ไม่ค่อยมี tech ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นภาพที่ตลาดหุ้นทั่วโลกมันลงจากประเด็นในภาพใหญ่ macro แบบเนี้ยบ้านเรามันก็จะเลยลงน้อยกว่าเพื่อนๆนะครับก็เลยเป็นภาพในลักษณะนี้นะฮะ คราวนี้มาดูการเคลื่อนไหวของ SET Index กันนะครับก็ SET Index ตอนเช้าเราก็เปิดกระโดดเบาๆนะครับเปิดบวกไปประมาณสองจุดนะครับจากนั้นก็ไม่ไปไหนเลยเป็นตลาดที่เงียบเหงานะมากมากๆเลยวันนี้นะครับวันนี้ sideway ทั้งวันเลยนะครับแต่ว่าจุดสังเกตก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะจุดต่ำสุดของ SET Index วันนี้เนี่ยก็ยังคงถือว่าใช้ได้นะครับวันนี้จุดต่ำสุดระหว่างวันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดหก จุดซึ่งเป็นจุดต่ำสุดที่สูงกว่าเมื่อวานที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า และก็เป็นจุดต่ำสุดที่สูงกว่าแนวต้านสำคัญที่เราเพิ่งเบรกขึ้นมาคือบริเวณ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นแนวรับสำคัญไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ SET Index เนี่ยสามารถ ยกจุดต่ำสุดนะครับภาษาหุ้นก็เรียกว่ายกโลขึ้นมาได้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีนะครับแม้ว่ายังไม่สามารถผ่านทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้อันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ต้องรอความชัดเจนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาทางคุณโจไบเดนแต่ว่าภาพของการที่มันยกจุดต่ำสุดขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยเพราะงั้นระหว่างที่มันรอความชัดเจนแบบนี้หน้าหุ้นส่วนใหญ่นะก็จะเป็นลักษณะของการที่เล่นไปตามข่าวหุ้นตัวไหนมีข่าวที่มัน impact กับตัวดีๆเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูหุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกกันวันนี้นะครับก็เป็นในอย่างที่เล่าให้ฟังครับเป็นเรื่องของการข่าวทั้งสิ้นเลยนะครับวันนี้หุ้นพลังงานบริสุทธิ์นะครับหรือว่า อี เอ เนี่ยบวกได้มา สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจาก ข่าวที่ในลักษณะว่าทางฝั่งกระทรวงคมนาคมน่ะก็เตรียมที่จะอนุมัติในเรื่องของแผนปฏิรูปนะครับขสมก.ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนรถเมล์ทั้งหมดอ่ะ สองพันห้าร้อย คันอ่ะให้กลายเป็นรถเมล์ไฟฟ้านะครับซึ่ง อี เอ เองน่ะก็คาดหวังอย่างสูงมากว่าไอ้บริษัทร่วมของเขาน่ะที่ชื่อว่า Next เนี่ย ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการจัดหานะครับประกอบรถบัสไฟฟ้าเนี่ยน่าจะมีส่วนในโครงการนี้นะครับซึ่งเขาก็เคยคาดหวังว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่เป็นผู้ชนะโครงการนี้นะเจ้า Next เนี่ยก็จะเป็นคนที่ไป supply นะครับเอารถบัสไฟฟ้าไปเสนอขายให้แล้วก็บำรุงดูแลรักษาให้นะครับในขณะที่ตัวของ อี เอ เองนะครับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ก็สามารถที่จะขายแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์รถบัสเหล่านี้ให้กับขสมก.ได้เช่นกันก็คือเรียกว่ากินกันเป็นทอดๆนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายเนี่ยตัวของ ที โอ อาร์ ในการปฏิรูปขสมก. สองพันห้าร้อย คันเนี่ยจะออกมาได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าราคาหุ้นก็เล่นนำขึ้นไปแล้วนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยผลักดันตลาดในวันนี้ก็คือบริษัท เอส ที จี ที นะครับถุงมือยางนะครับหลังจากมีข่าวว่าบริษัท Top Glove นะครับซึ่งเป็นบริษัทถุงมือยางอันดับหนึ่งของโลกนะสุดท้ายเนี่ยโดนอเมริกาแบนต่อเนื่องเลยหลังจากก่อนหน้านี้นะเคยโดนวอน warning ไว้แล้วว่าเออคุณเนี่ยใช้เขาเรียกว่า พนักงานเยี่ยงทาสเลยนะครับใช้เรียกว่าข่มเหงในเรื่องของการทำงานเกินเวลานะครับสวัสดิการก็ไม่ดีตอนนั้นทางอเมริกาก็เรียกว่าเตือนตัวของ Top Glove ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับซึ่ง Top Glove ก็บอกเออขอเวลาแก้ไขนิดหน่อยละกันนะครับเขาก็ไปทำเรียกว่าปรับอะไรให้มันดีขึ้นแต่สุดท้ายทางอเมริกาเข้ามาตรวจสอบแล้วก็มองว่าเฮ้ยมันยังไม่ดีพอนะครับสุดท้ายทางอเมริกาก็มีการเรียกว่า แบนนะครับไม่เรียกว่าห้ามนะครับสินค้าของ Top Glove น่ะขายในอเมริกานะครับอันนี้ก็เลยทำให้คนก็จินตนาการว่าโอ้เบอร์หนึ่งอ่ะโดนไปแล้วเพราะฉะนั้นเบอร์สอง สาม สี่เนี่ยก็น่าจะมีอุปสงค์ความต้องการในถุงมือมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้ตัวของ เอส ที จี ที เนี่ยวันนี้ปรับตัวขึ้นไปสูงสุดเกือบประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่อะไรก็ดีเนี่ยประเด็นนี้ก็ต้องคิดต่อนะคือถ้าเกิดว่าถุงมือยางของ Top Glove ซึ่งวันนี้กำลังการผลิตก็อยู่ที่ เก้าหมื่น ล้านชิ้นต่อปีเนี่ยซึ่งใหญ่เป็นอันดับหนึ่งถ้าเกิดเข้าอเมริกาไม่ได้มันก็แปลว่าไอ้ถุงมือเหล่านี้มันก็ต้องกระเด็นกระดอนออกมาภายนอกอเมริกาเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าพอ supply มันเพิ่มขึ้นในตลาดนอกอเมริกาน่ะมันก็อาจจะทำให้ตัวของราคาถุงมือยางก็ได้รับแรงกดดันเช่นกันนะครับงั้นในเชิงบวกนะครับอาจจะได้ demand จากอเมริกาเข้ามานะครับแต่ว่าในเชิงลบคือมันก็อาจจะทำให้ราคาถุงมือยางในตลาดนอกอเมริกาถูกกดลงมาได้จาก supply ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้มันก็อาจจะคล้ายๆว่ามันก็ยังเป็นภาพแปะเอี่ยเดิมๆนะคือจริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมถุงมือยางน่ะในภาพใหญ่คือความต้องการใช้ถุงมือยางวันนี้มันยังคงมากกว่าอุปสงค์มันเลยทำให้ราคาถุงมือยางน่ะในภาพรวมของโลกน่ะมันยังอยู่ในระดับสูงเพราะฉะนั้นจริงๆว่าเคสของอเมริกานะผมก็เลยมองว่ามันก็ไม่ได้เรียกว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงขึ้นในระยะสั้นนะภาพใหญ่มันยังเป็นภาพเดิมอยู่ขายในอเมริกาไม่ได้ก็ไปขายที่อื่นก็ได้ความต้องการมันยังมีอยู่นึกออกไหมอ่าเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้นะครับมันก็ทำให้ถ้ามองในเชิง sentiment อ่ะมันก็ทำให้ดูเหมือนว่าถุงมือยาง เอส ที จี ที เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากเกมนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วในแง่ของการผลิตเขาเนี่ยเขาก็เต็มกำลังการผลิตไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งที่ดันตลาดขึ้นมานะครับก็จะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ จี พี เอส ซี Gulf Energy ก็เป็นที่เมื่อวานเนี่ยเขาปรับตัวลงใช่ไหมวันนี้ก็เด้งขึ้นมา อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของ อาร์ เอส นะครับวันนี้ อาร์ เอส บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีข่าวแพลมๆกันออกมาว่ากลุ่ม อาร์ เอส เองกำลังเตรียมที่จะเปิดตัวสินค้าเกี่ยวเนื่องกับการชงแล้วนะครับก็ทำให้หุ้นเขาปรับตัวขึ้นมานะครับ ส่วนหุ้นที่กดตลาดวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่มีข่าวเชิงลบเข้ามาแล้วก็ปรับตัวลงนะครับตัวแรกก็คือตัวของ ซี พี โอ นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็มีข่าวว่ามูลนิธิผู้บริโภคนะครับก็ได้มีการฟ้องร้องคณะกรรมการแข่งขันการค้านะครับหรือว่ากขคหลังจากก่อนหน้านี้นะคณะกรรมการกขคนะก็อนุญาตนะครับให้ทาง ซี พี โอ นะสามารถควบรวมกับ Tesco ได้นะครับคราวนี้ประเด็นก็คือว่ารอบนี้เนี่ยมูลนิธิผู้บริโภคนะก็เอาเรื่องนี้ไปฟ้องต่อสำนักงานผู้ตรวจสอบแผ่นดินนะครับแล้วก็ตัวของศาลปกครองว่ามติของกขคเนี่ย ไม่ควรไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ประเด็นนี้ก็เลยเป็นการกดดันว่าไอ้ดีลที่ตอนแรกกขคบอกว่าอนุมัติให้ควบรวมได้ตอนนี้มันเริ่มจะมีความไม่แน่นอนแล้วนะครับก็เลยทำให้ตัววันนี้ ซี พี โอ เนี่ยหลังจากตั้งทรงมาดีๆนะก็ปรับตัวลงนะฮะแต่ว่าในมุมส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าจริงๆดีลนี้เนี่ยเลิกไปก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า ซี พี โอ เองเนี่ยคือต้องไปกู้เงินมาขนาดใหญ่เพื่อมาซื้อ Tesco ในรอบนี้นะครับซึ่งมันจะทำให้เกิดภาระของดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับหรืออีกมุมนึงนะครับก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วกลุ่ม ซี พี ซี พี โอ น่ะคือก็เรียกว่ารวยจะแย่อยู่แล้วนะคือถ้าไปเอา Tesco มาอีกอ่ะมันก็จะไปกันใหญ่นึกออกไหมผมว่ายิ่งไปเอา Tesco มาก็ยิ่งเปิดช่องให้คนนั่งด่าเขานึกออกไหมเพราะงั้นจริงๆผมว่าก็พอเพียงก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาขนาดนั้นนะเพราะงั้นผมว่าถ้าเกิดว่าดีลเนี้ยมันเลิกได้จริงๆนะผมว่าในมุมมองของ Fund Manager น่ะน่าจะชอบด้วยซ้ำไปหุ้นน่าจะขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับส่วนอีกข่าวนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของค้าปลีกนะครับหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยมีประเด็นว่าทางสภาหอการค้าใช่ไหมครับที่พยายามที่จะผลักดันในเรื่องของการ นโยบายการช็อปให้มันมากขึ้นนะครับโดยใช้ชื่อโปรแกรมว่ายิ่งใช้ยิ่งได้คืนนะครับวันนี้ตลาดก็เริ่มคิดแล้วว่าเออมันคงจะยากนะหลังจากทางกระทรวงการคลังเองก็ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะให้มาแตะในเรื่องภาษีแล้วเพราะตอนนี้รายได้จากการเก็บภาษีนะมันก็ต่ำกว่าเป้านะเขาก็ไม่อยากที่จะไปลดภาษีให้กับโครงการในลักษณะนี้อีกแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วนะเขาเพิ่งทำไปเมื่อตอนปลายปีที่แล้วอันนี้ผ่านมาหนึ่งไตรมาสจะเอาอีกแล้วเหรอนะครับคนก็เริ่มคิดได้ว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในเร็วนี้จากโครงการในลักษณะนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับวันนี้ก็เลยทำให้หุ้นที่เป็นลักษณะของการค้าปลีกช้อปปิ้งเนี่ยมันก็ปรับตัวลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ เค ที ซี แล้วก็ตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าหุ้นวันนี้นะครับอาการมันก็เป็นในลักษณะว่าเล่นไปตามข่าวนะครับข่าวดีเข้ามานะครับก็เล่นนะครับข่าวร้ายเข้ามาก็ปรับตัวลงนะครับระหว่างรอประเด็นเรื่องของโจไบเดนในคืนนี้นะครับ ส่วนผู้เล่นในตลาดวันนี้นะครับก็ต้องร้องว่าอ้าวเฮ้ยนะครับปรากฏว่านักทุนสถาบันแล้วก็นักทุนต่างชาติน่ะวันนี้ยังคงทำอะไรเหมือนกันเป็นวันที่สามนะแต่ว่ารอบนี้เป็นการทำเหมือนกันในลักษณะของการขายนะครับวันนี้ทุนสถาบันขายไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทส่วนต่างชาติเนี่ยขายไป สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทนะครับทำเหมือนกันนะแต่ว่าทำในเชิงลบนะครับซึ่งอาการของทั้งคู่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการรอดูนะครับเรื่องของปัจจัยความชัดเจนนะครับในเรื่องของแนวนโยบายของสหรัฐอเมริกานะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลักดันเศรษฐกิจนะครับว่าจะใช้เม็ดเงินเท่าไหร่ใช้ตรงไหนกันแน่แล้วก็เรื่องของการที่แหล่งที่มาของเงินเนี่ยนะจะใช้เรื่องของการขึ้นภาษีหรือเปล่ายังไงหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ทางนักทุนสถาบันแล้วก็นักทุนต่างชาติเฝ้ารอคอยอยู่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆถามผมว่าถ้าออกมาในเคสไหนเนี่ยถึงจะเป็นเคสที่ตลาด happy นะผมมองอย่างนี้นะครับคือแผนเดิมน่ะกว้างๆคือเขาจะขึ้นนะฮะภาษีนะครับบริษัทจดทะเบียนจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือผมว่ายังไงมันก็ต้องขึ้นแหละนะครับถ้าเกิดจะใช้เงินระดับ สามถึงสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐถ้าไปกู้ต่อเนี่ยระดับเพดานการกู้เนี่ยมันจะสูงเกินไปนะครับแต่ว่าทางออกที่ดีที่สุดในมุมของผมนะผมคิดว่าควรจะเป็นการปรับ การขึ้นภาษีน่ะในลักษณะที่เป็นบันขั้นบันไดอาจจะเช่นว่าปีแรกขยับจาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสี่ ปีถัดไปขยับจาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบหก ปีถัดไปขยับจาก ยี่สิบหก เป็น ยี่สิบแปด อะไรเงี้ยคือถ้าเป็นขั้นบันไดในลักษณะนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการอาลุ้มอล่วยให้กับผู้ประกอบการที่ทุกคนก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันนึกออกไหมมันค่อยๆขึ้นภาษีให้ฉันได้โงหัวขึ้นมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีในขณะที่รัฐบาลเองพอเก็บภาษีได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถเอาเงินค่อยๆไปพัฒนาเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆก็น่าจะดีเช่นกันเพราะงั้นผมว่ามันต้องประสานกันในลักษณะนี้ถ้าออกมาเป็นในภาพนี้นะผมเชื่อว่าตลาดน่าจะตอบรับในเชิงบวกนะครับ ส่วนมูลค่าซื้อขายวันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบแปด ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับจากเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับก็คืนนี้นะครับความสำคัญก็อยู่ที่เรื่องของความชัดเจนของคุณโจไบเดนนี่แหละว่าสุดท้ายแล้วนะครับจะเอาเงินนะครับ สามถึงสี่ ล้านล้านเหรียญไปทำอะไรนะครับแล้วก็แหล่งที่มาของเงินจะทำยังไงนะครับซึ่งผมก็ให้ไอเดียแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเขาค่อยๆขยับขึ้นภาษีเป็นขั้นบันไดนะผมคิดว่าตลาดน่าจะตอบรับในเชิงบวกนะแต่ว่าถ้าเกิดแกเล่นห้าวหาญนะขึ้นเลยทันทีแบบเนี้ยตลาดก็อาจจะมีการเช็คในระยะสั้นนะนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยในภาพใหญ่ยิ่งเศรษฐกิจอเมริกาสามารถฟื้นได้เร็วสามารถเติบโตได้เร็วเนี่ยมันก็จะช่วยตลาดหุ้นทั่วโลกได้เพียงแต่ว่าในระยะสั้นอาจจะมีการเช็คกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ล่าสุดเนี่ยผมเข้าไปดูตัวของสินทรัพย์การลงทุนต่างๆตอนนี้ทุกคนอาการเหมือนกันหมดเลยคือเฝ้ารอดู sideway รออย่างเดียวเลยนะครับไม่ว่าตอนนี้จะเป็นราคาน้ำมันนะครับทองคำ bond yield นะครับ dollar index นะครับดาวโจนส์ future รวมแม้กระทั่งตัวบิตคอยน์ก็แล้วแต่นะทุกคนเนี่ยเป็นภาพของการ sideway รอฟังผลคืนนี้กันหมดเลยนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีผลกับตลาดหุ้นพวกนี้มากนักนะว่าแต่ว่าน่าจะมีผลต่อการประชุม โอเปก Plus ในวันที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของสต็อกน้ำมันดิบนะก็เดี๋ยวลองดูว่าสต็อกน้ำมันดิบเนี่ยมันอยู่ในภาพของการลดลงหรือเปล่านะครับคือสิ่งที่ตลาดต้องการเห็นคืออยากเห็นสต็อกน้ำมันดิบมันเป็นภาพของการลดลงซึ่งมันจะเป็นการสะท้อนว่าความต้องการใช้น้ำมันอ่ะมันยังคงแข็งแกร่งนะครับ เอาล่ะสุดท้ายนะครับมาที่แผนการลงทุนนะครับตอนนี้ตลาดหุ้นน่ะขึ้นมาเล่นในกรอบใหม่แล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ยเราเล่นในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ตอนนี้เราขยับมาเล่นที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย ถ้วนนะจะผ่านไม่ผ่าน หนึ่งพันหกร้อย น่ะก็อยู่ที่คืนนี้ว่าคอนเทนต์ที่มันออกมาน่ะมันจะจูงใจรุนแรงเซอร์ไพรส์ในเชิงบวกมากพอหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามันออกมา in line ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้น่ะก็น่าจะเป็นภาพของการ sideway ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นสายลงทุนระยะกลางถึงยาวนะต้นทุนค่อนข้างต่ำ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆผมว่าก็ยังอยู่ในโหมดของการ sideway รอดูได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่เป็นสายเก็งกำไรระยะสั้นนะก็ใช้สูตรเดิมนะครับคือถ้ายังสามารถยืนเหนือ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ได้ก็สามารถเทรดเก็งกำไรได้นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่หลุด หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะก็คงจะต้องกระชับพอร์ตลงมานะครับซึ่งหน้าหุ้นที่ยังคงสามารถเทรดได้ในช่วงนี้นะก็ค่อนข้างชัดเจนเลยอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือพวกที่เป็นหน้าหุ้น domestic play นะครับหน้าหุ้นที่เป็นลักษณะของการเปิดเมืองไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกท่องเที่ยวนะครับธนาคารรับเหมาอะไรเงี้ยอะไรที่มันเป็นโทน domestic play เนี่ยผมคิดว่าช่วงนี้คืออาจจะได้ไม่เยอะนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่าการไปที่ไปเล่นหุ้นในลักษณะที่เป็น global play นะจ๊ะ อ่ะโอเคก็ครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้รายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แนะนำรายการให้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้ช่วงค่ำๆนะครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ